ยิ้มนานเลยครับ <laughs> ยิ้มจนเหงือกแห้ง
ทำอะไรโฟกัสเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่กันครบแก๊งนะนี่คือตินี่คือเม้งอย่างที่รู้จักกันตอนนี้คนที่ถ่ายให้เราอยู่นะครับ
ใบกายใบกาย ขอหน้าด้วยขอหน้าด้วย
นี่
จัดผมหนักมาเมื่อคืน
มิสเตอร์จุ้ยมาแล้วก่อนจะเข้าเนื้อหาพูดเรื่องจุ้ยก่อนมีคนบอกว่าจุ้ยมาแล้วรายการเราจะลงบ่อยขึ้น
ไม่หรอก
ไม่เพราะจุ้ยแม่งอยู่นิวยอร์ก
ทำไมอ่ะ อ๋อ
<laughs> นี่แม่งแค่มาเที่ยวเฉยๆมาเยี่ยมวันนี้เรา
แต่จุ้ยนี่มือถ่ายเลยมือถ่ายมือโปรเลยวะพี่ถ้าวันไหนผมได้สาวนี่ยืมไปถ่ายเลย
ใช่ ถ่ายอะไร
<laughs> ถ่ายคู่กัน
อ๋อถ่ายรูปคู่กัน
อ๋อถ่ายคู่กัน
น่ารักน่ารัก
ไปเที่ยวเหมือนแบบ
ถ่ายคู่กันทำอะไรแ
ไปเดิน
เห
ก้ผ้าจับมือน่า
มือนพรีเวดดิ้ง
ไม่ใช่แก้ผ้าจับมือผมทำมากสุดผมไม่เคยมีอะไรล่วงเกินกับผู้หญิงเลย
รักน่ารัก
จริงเหรอ
มากสุดผมแก้ผ้าจับมือทำด้วยท่าไหนจับมือท่านี้
วันนี้พามาที่โรงเรียนซูซูรันของอเมริกาครับ
ปทุมคงคาของไทยนั่นเอง
ซูซูรันแห่งอเมริกาอุเทนเลยหรือช่างกลปทุมวันแถวอย่างนั้นเลย
เฮ้ยไม่ใช่ อุเทนเป็นช่างกลไงอันนี้เป็นมัธยมปลายไงสุสุรันปทุมคงคาอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ วันนี้เรามาโรงเรียนจัดว่าเป็นโรงเรียนมัธยมที่โหดที่สุดในอเมริกาแล้ว
แต่ชื่อแม่งไม่โหดเลยนะ
ชื่อแม่ง
ชื่อดูชื่อครับ
มาดูชื่อกัน
ชื่อโรงเรียนสตรอเบอรี่แมนชั่น
ไม่มันน่ารักเว้ย
ชื่อมันโหดมากเฮียสตรอเบอรี่
คนส่วนมากจะรู้จักใน Strawberry Mansion Knight
อัศวิน
คือแบบอัศวิน
อ๋ออัศวิน
เป็นทีมอเมริกันฟุตบอลมันซีซั่นแรกแม่งไม่แพ้เลยเว้ย
ใช่ใช่ undefeated คือ
เชี่ยแม่งโคตรโหดก็คนรู้ไงแม่งมีอาวุธไอ้เหี้ยใครจะไปสู้
เปิดมาตั้งแต่ปี 1977 แล้วเปิดมานาน
60 กว่าปีแล้วนี่อาจารย์หลายคนแม่งบอกว่าก่อนเข้าโรงเรียนมันมีตัว
คือตอนแรกไม่เหี้ย
เปิดประตูเข้าไปมีเครื่องสแกนอาวุธเลย
กระเป๋า แม่งมีลุ แม่งแต่ก่อนมีเจไดนะโรงเรียนเนี้ย
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเขาเขียนว่ามีดาบเลเซอร์ห่อในฟลอยด์ผมอยากรู้มากไปหาให้ผมหน่อยดิว่ามันเอาสู้กันได้จริงเหรอวะอันนี้ผม confirm ผมอ่านเจอแม่งบอกมีดาบเลเซอร์ห่อใน tin foil แบบฟอยล์แบบเล็กๆอ่ะ
ดาบเลเซอร์
แล้วมีมีดมีเหี้ยมีทุกอย่าง
มาดูรอบๆโรงเรียนดีกว่ามา
พี่ใส่เกงในเหรอพี่
นี่นะนี่หน้าโรงเรียนซูมเลยหน้าโรงเรียน
แม่งเหมือนคุกมากอ่ะ
จอดเลยครับนายวันหนึ่งคัน
ไปก่อนไม่ใช่นายวันอย่างเดียวมีกล้อง94ตัวในโรงเรียนนะครับผม
ใช่นี่ อีกคันเพิ่งมาจอด ในโรงเรียนต้องมีตำรวจประจำการในโรงเรียนนะดูมึงดูประตูโรงเรียนโคตรเวลคัมเลย
แม่งโคตรเร็วครับแม่งดูเป็น
เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะคือถ้าเดินเข้าไป
เดินเข้าไปได้แต่พี่ออกได้หรือเปล่าไม่รู้
เข้าไปเอาอาจจะออกมาไม่ได้
ไม่รู้ประวัตินั่นคือมีนักเรียนจะฆ่าผอ.
มันมีทำร้ายร่างกายครูมีขู่กันโชคมีแบบ
ใช่ทำร้ายร่างกายครูทุกอย่างตอนนี้สถิติถ้าไป search ดูอาจจะตกอันดับไปแล้วเพราะว่า
เพราะว่ามันบอกว่าหลังๆมานี่เริ่มลดน้อยลงละเปลี่ยนผอ.ใหม่
เริ่มลดน้อยลงตั้งแต่มีทีมอเมริกันฟุตบอลน่ะเด็กมีทางระบายออกนะ
มัน แล้วไม่ใช่มีอเมริกันฟุตบอลอย่างเดียวมันมีแรปเปอร์คนหนึ่งมาเปิดสตูดิโอข้างใน
จริงเหรอ
แล้วแบบให้โอกาสพวกคนดำเยอะเขาชอบแรปไงถ้าใครมีพรสวรรค์ไหนก็ไปแรปไปเล่นอเมริกันฟุตบอล
เย้เค
มีคนหนึงมันบอกว่าพอมันมีอเมริกันฟุตบอลแล้วมันไม่มีเรื่องไม่มีชกต่อยกับเพื่อนละแม่ง
ใช่ มันมี
ไปต่อยกันในอเมริกันฟุตบอล
ทางแบบ
ไปต่อยกันพ่อตายเนี่ยเพราะว่าอเมริกันฟุตบอลที่เนี่ยถ้าสมมติเล่นเก่งปุ๊บมันจะสามารถเข้ามหาลัยที่ดีขึ้นได้สามารถ
ไป NFL ได้ใช่เข้าโควต้า
เข้าโควต้าเรียนฟรีอะไรเงี้ย
ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะเพราะว่าเพิ่งเสียแชมป์ไปเมื่อปี 2012 หรือ 2013 เขาเป็นที่หนึ่ง
เดี๋ยวแชมป์ความโหด
ใช่เขาเป็นที่หนึ่งของอเมริกาเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะฮะมีลิงก์สารคดีของโรงเรียนนี้ที่ทำโดยนักข่าวของที่เนี่ยให้ดูแต่คือ
โรงเรียนนี้ เพราะว่าเขามีคนถามมาไม่ใช่ว่ามีว่ารถพี่เม้งรุ่นอะไร
นี่มีคนถามว่าจักรยานเม้งรุ่นอะไร
รุ่น1 เดือนเปลี่ยนล้อทีไอ้เหี้ย
เปลี่ยนยางทุก1 เดือน
เยอะ
หมดหนี้ไปเท่าไหร่ฮะ 900 ยังไม่รวมค่าซ่อม
900 ประมาณ 900 960รวมค่าซ่อมประมาณ2,500
ค่าซ่อมประมาณ 2,500
ซ่อมแม่งทุกเดือนเลยมีวันหนึ่งเที่ยงคืนแม่งไม่รู้จะโทรหาใครต้องเดินเดินจูงจักรยานกลับบ้านอ่ะ
เดี๋ยวคนก็จะถามว่าทำไมไม่ให้มึงซ่อมไบค์กายอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันซ่อมได้แต่จักรยานเด็กจักรยานผู้ใหญ่มันซ่อมไม่ได้
ไอ้เหี้ยมัน ผมมาซ่อมได้มันไม่กล้าให้ผมซ่อม
นี่ล่าสุดแม่งซ่อมให้ผมมาดูนี่มาดูนี่แม่งมันถอดออกให้ผมเว้ยเอาขึ้นแท็กซี่กลับแล้วตรงนี้แม่งหายเว้ยแล้วเบรกฝั่งเนี้ยผมเบรกไม่ได้เลยปั่นเร็วไม่ได้เพราะไอ้เหี้ยตินี่แหละ
อ๋อไอ้เฮียนี่หายรู้ไหมหาย
หายมันเบรกไม่ได้พี่ดูดิมันเบรกไม่ได้เลยเว้ย
เบรกไม่ได้
เฮ้ยมันใช้ตรงนี้ได้อยู่
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ได้เห็นไหม
คือไอ้นี่ เขาเรียกว่าแกนไหมฮะแกนหาย
มันต่อกันต่อเนื่องกันเป็นออร์แกนเดียวกันเป็นอวัยวะเดียวกันติ
เดินดูฮะรอบๆโรงเรียนกล้องสั่นรอบนี้ก็โทษไอ้เฮียจุ้ยนะ
ผมไม่เคยแบบถือกล้องมาก่อนในชีวิตผมต้องขอโทษด้วยสั่นตลอด
อ๋อที่นี่มายังนี้ก็บอก
ไอ้เหี้ยล็อกกุญแจทุกตารางนิ้วไม่ล็อกกุญแจทุกอัน
เป็นรอยโดนตัด
ล็อกกุญแจทุกอันน่ะแจแถว
ถ้ามองจากภายนอกไม่เหมือนโรงเรียนร้างวะพี่ว่าไหม
วันนี้เหมือนวันเปิดโรงเรียนวันที่2หรือวันแรกนะเห็นรถจอดอยู่หน้าโรงเรียนเยอะแล้วเมื่อกี้ก็ตอนยืนรอมันก็เหมือนแบบ
มันเพิ่งเปิด จุ้ยใส่รองเท้าหลุดว่ะ
มีผู้ปกครองมาพี่จุ้ยฮะ
รองเท้าคู่
เดี๋ยวอย่า
นี่
นี้เท่าไหร่นะพี่
ให้เผลออย่าให้เผลอผม
รองเท้าคู่นี้เท่าไหร่นะพี่
Yeezy กูว่าเดี๋ยวคนตามแถวนี้แม่งทุบหัว
กูนะ เฮ้ยมันมีนะเว้ยพี่จอแดนอะ
มีดิไอ้เหี้ย
จอแดนอะแม่งทุบจริงเว้ย
ผมมีพี่เม้งอยู่ผมไม่กลัวเว้ย
โอ้โหกูวิ่งก่อนคนแรกเลย <laughs> แต่นี่ไม่สู้คนเนี้ยผม เฮ้ยนี่ก่อนกลับผมไปอย่างนี้นะไปเปิดประตูว่ามาหาตามหาลินดาแมน
พี่ไงพี่ก็โคตรเหมือนเดดาแมนแล้วนะนี่มึงดูสภาพข้างๆเรียน
นี่ เดินเดินผมว่ามีพ่องกัญชาแน่นอน
อเมริกาตัดสินได้ง่ายๆเลยว่าย่านไหนปลอดภัยหรืออันตรายอ่ะดูถนนถ้าถนนสะอาดดูแล้วรู้สึกว่าสะอาดบ้านเรือนสะอาดแถวนั้นปลอดภัยแน่นอนเขาบอกว่าตรงเนี้ยถือว่าเป็นเขตที่เกิดอาชญากรรมสูงนะ
ผมสงสัยมานานมากแล้วเขาบอกว่านี่ใครวะพี่ใครบอกพี่มาวะนายทองเหม็นปะ
สุดๆเลย ไหนวะเขาไหนเขาไหน
ในเว็บ
ผมเห็นพี่บอกเขาบ่อยอะ
เขา
มันมีชื่อแหละแต่กูไม่ได้ดูมา
จำไม่ได้
ตรงนี้มันเขียนว่าอะไรวะ
ผมว่ามันก็แบบที่มันเขียนมาก็เหมือนว่า
ต่อ
encourage ให้เราแบบ
หรือว่ามันเป็นคำขวัญของโรงเรียน
คำขวัญวันเด็กที่อะไรที่นี่ไม่มีวันเด็ก
อย่าคำขวัญของโรงเรียนไม่เคยท่องตอนเช้าเหรอตอนอยู่ม.ปลายอ่ะ
นี่ที่จอดรถโรงเรียน
ที่เห็นป่องนี้แม่งผมนึกถึงในคุกอ่ะไอ้เหี้ย
ครับ
ก็
ใน Prison Break อ่ะ
แม่งเหมือนคุกดิเฮียแม่งโคตรเหมือนคุกอ่ะ
อ๋อเฮีย อันนี้คือโรงเรียนหมดเลยปะวะ
มันเป็นโรงน่าจะเป็นโรงเรียน
นี่คือโรงเรียนหมดเลย
เฮียแม่งใหญ่ด้วย
ทั้งหมดเลย
ใหญ่ดิมีเรื่องอะไรจะเมาอีก
เรื่องเดี๋ยวเดินไปเรื่อยผมนึกไม่ออก
นี่ไงจันหม่ำจันหม่ำ
อ๋
เม้งกับจันหม่ำ
อใช่เม้งกระจัน
เฮ้ยอันนั้นมันเรื่องตลกไม่ใช่ใช่เรื่องจริงเขาผูกกันมาเรื่อยๆแล้วก็เล่ากันมาเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องจริงพี่
อ๋อเหรอ
ตีนี่อยู่มหาลัยนี่มีฉายานะครับผม
ฉายาอะไรครับ
ทิตินี่ไม่เคยมีแฟนเลยนะในมหาลัยทุกคนรู้จักหมดพี่ทิติ4
อ๋อเหรอ
ปีกะหรี่ล้วน
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ติชอบเป็นคนชอบกินกะหรี่ปั๊บ
อ๋อ
ไส้ไก่อะไรเงี้ยแถวแถวสวนลุมเขาขายเยอะติก็ไปเลยชุดชงชุดช็อปไปซื้อกะหรี่ปั๊บ
ไปซื้อกะหรี่ปั๊บกิน
ตี 3ตี 4ผมก็ห้ามมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ก็ไปกินด้วยกันไม่เหรอ
สอง
ไม่ใช่
มันเป็นเพื่อนกันนะมันเป็นเพื่อนกันมานานแล้วชอบแกล้งกันตลอดเวลาผมก็เห็นกับตาเลยไอติแม่งลินโค้กทิ้งไว้แล้วเดินไปทำอะไรไม่รู้ไอเฮียเมียงแม่งคว้ากลื เลย เทแทบเทหมดขวดอะ
ไอ้เหี้ยเม้งกลับไทยไปผมไม่ได้อยู่อย่างสบายสักพักหนึ่งอะวันก่อน
แม่งลืมแล้วผมกลับมาแม่ง
ครับวันก่อน
ลืมตัว
ผมกลับมาจะกินข้าว มีน้ำส้มผมซื้อน้ำส้มไว้ในตู้เย็นผมก็เอามากินผมก็เหี้ยรสชาติน้ำส้มแม่งประหลาดประหลาดวะผมก็กินกินไปเรื่อยๆเหี้ยกินไปสักพักไอ้เหี้ยเริ่มเมาอ่ะเหี้ยเช็คดู
โดนวางยา
ไอ้เหี้ยก่อนผมออกจากบ้านไอ้เหี้ยผมปิดประตูห้องเรียบร้อยกลับมาเหี้ยประตูแม่งแง้มว่ากูโดนแล้วแหละไอ้เหี้ยไปดูมันมีขวดเหล้าวางอยู่ในห้องผมกินเหล้ากับกินในน้ำส้มผมแม่งคล้ายๆกันว่ะไอ้เหี้ยผมโดนแล้วไอ้เหี้ยเม้งแน่นอน
เออ
เอาง่ายๆนะคนปกติธรรมดาทั่วไปนะเว้ยน้ำส้มแม่งผิดปกติน้ำส้มแม่งเสียอะไรอย่างเงี้ยกินไปถึงเขาเททิ้งกันนะ
ไอ้เหี้ยเม้งเล่นกูแล้วแน่นอน
เออ
ที่นี่แดกหมดครับผมไม่ใช่คนปกติสมองนี่แม่งไปแล้วแม่งมีไปเช็คด้วยกลิ่นตรงกับเหล้าที่ในห้องกูเปล่าวะบ้าหรือเปล่าเฮ้ยพี่
ไอ้เหี้ยเงิน
มีนักเรียนมา2 คนว่ะ
อ๋อเหรอ
วัดเลยเปล่าเรา4มัน2
ไอ้เหี้ยกลัวเราแพ้แค่ดูมึงดูตัวมันก่อน
เดี๋ยวเรียกพวกอะไรเรียบร้อยเลย
มึงดูตัวมันก่อนเนี่ยตัวมัน
โอ้
เอามันเฟิร์นมาอีกแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
พี่เราจะโดนกระทืบผมรู้สึกว่าจะโดนกระทืบเลย คือกลิ่นแม่งไม่ค่อยดีแล้วอ่ะแม่งแบบตอนนี้พวกเราแบบเดินเดินมาเรื่อยชอบมีแบบเริ่มมีแบบคนโผล่มาจากหน้าต่างแล้วแบบพูดนู่นพูดนี่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเผื่อแม่งลงมา <laughs> เมื่อกี้ ผมยืนอยู่กับนี่ไงมันด่า เฮ้ยแม่งด่าผมผู้หญิงชั่วนะครับผม ไอ้เหี้ยแม่งด่ากู bitch ไอ้สัตว์แล้วก่อนหน้านั้นผมเดินคุยกับพี่อิดอยู่เว้ยแล้วมีผู้ชายโผล่หน้าออกมาแม่งบอกว่า we got marijuana for sale ไอ้เหี้ยแม่งบอกว่าแบบ
ไม่มีกัญชาขาย
มีกัญชาขายเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งตะโกนมา
ไอ้เหี้ย ผมงงมากมันอยู่ในห้องเรียนแล้วมันโผล่มาครูแม่งไม่ว่าเหรอวะไอ้เหี้ย
ไปเราเดินไปก่อน กูไม่สอน
ผมรู้เหตุผลแล้วที่มันปิดไม่ให้
เออ
มันปิดตายตรงหน้าต่างพี่นึกออกว่ามันก็คงเหตุผลนี้แหละนักเรียนแม่งออกมาแบบ
ชอบเปิดหน้าต่างออกมาโผล่
ออกมาด่าคนนู้นคนนี้ออกมากวนตีนคนเดินรอบตั้ง เนี่ยเราก็เดินล่อมาโรงเรียนกันเรียบร้อยผมก็โดนเด็ก
อ่ะ โดน
โดน
ผู้หญิง
แซว
เด็กด่าเรียบร้อย
ด่า
โดน
ผมไม่กล้าตอบโต้ไงเดี๋ยวมันมีผัวตอบโต้ไม่ได้ผมไม่สู้คนช่วงนี้แต่ว่าล่าสุดผมดูข่าวเขาบอกว่าผอ.คนล่าสุดเขาไป
รัน
conference ไปพูดในหอประชุมใหญ่ๆอ่ะเขาอยากให้แบบรัฐบาล
อ่า
support การศึกษามากกว่านี้เพราะว่าโรงเรียนเนี้ยจริงๆแบบเป็นพวกเด็กแบบไม่ค่อยมีตังค์
เป็นเด็กด้อยโอกาสทั้งนั้นใช่เป็นลูกคนจน
บางคนเรียนเก่งได้ offer จาก UPenn อะไรเงี้ยก็ไม่มีตังค์ไปเรียนตอนเนี้ย
ใช่คือแบบว่าไม่มีเงินจ่ายค่ามหาลัย
ค่าเรียน
แต่มหาลัยที่นี่ยิ่งดียิ่งแพงใช่ไหม
โอ้โหแม่งมหาลัยที่นี่แม่งธุรกิจ
แล้วตอนเนี้ยพอผอคนนี้เข้ามาเรื่องอาชญากรรมที่อะไรเงี้ยมันเริ่มลดน้อยลงก็จริงแต่มันยังมีอยู่
จริงๆต้องบอกเลยว่าระบบการศึกษาของอเมริกาก็ไม่ได้ว่าดีนะในเรื่องของโรงเรียนรัฐบาลอะ Public School นี่โอ้โหเน่าล่าสุดคือที่เมืองฟิลลี่เนี่ยแหละฮะมีโรงเรียนที่ยังใช้วัสดุกันความเย็นอะความเย็นความร้อนที่มันบุอะผนังบุอะใช้วัสดุเก่าที่เป็นที่มีสารก่อมะเร็ง
เก่า เขาไม่เป็น สารก่อมะเร็ง
บุ
ยังใช้อยู่
ที่เขาใส่ในน้ำที่กินได้อ่ะ
ไม่ใช่นั่นมัน
อันนั้นอร่อย
นั้นบุก
นั่นบุ
บุกผง
ผง
อ้าวนี่ผมคิดว่าอันเดียวกันตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้แต่ไออันเนี้ย
ประเทศแม่งใหญ่ไงมันแบบไม่ครอบคลุมมา
ทั่วถึง
มันไม่ครอบคลุมหรอกไอ้เหี้ยมองบ้านเราดีขึ้นมาเลย
ไม่ทั่วถึง แต่ว่าถ้ามาอยู่ในพื้นที่จริงๆแม่งก็แย่จริงๆเอาง่ายๆเลย
มันก็แย่นะมันก็แย่ไม่ได้ว่าดีนี่ขนาดประเทศที่เจริญนะ
แบบแม่งเหมือนในหนังจ ริงนะหนังแบบอาชญากรรมเงี้ยบ้านเมืองแม่งเป็นอย่างนี้แหละจุยแม่งมาบอกว่าไอ้เหี้ยมาฟิลาเดลเฟียแม่งไม่อยากมาเลยการคมนาคมก็แย่กว่านิวยอร์กไปไหนก็ยากแบบบ้านคนก็ดูไม่
นี่จุ้ยพูดเหรอวะ
เอาจุ้ยพูดให้ผม
เอ้า จุ้ยมา
เอาล่ะ
เมื่อวาน
คิดในใจหมดไอ้เหี้ยอะไรวะ
พูดเลย 5 วันนี้แม่งนานไปเปล่าวะ
ล่าสุดตอนที่ผมไปกินข้าวพี่ประมาณตี 3พี่บอกว่าไอ้เหี้ยรถหมดกูจะเดินกลับผมคิดในใจเลยมึงไม่ถึงตรงแยกเนี่ยมึงตายแน่นอน
ไม่ถึง แม่งต้องผ่านนอตไงผ่านนอตแล้วต้องผ่านเขตอย่างเงี้ย
โอ้ คือนอร์ทฟิลลี่มันคือเป็นอะไรที่แบบ
โอ้โหสุดแล้ว
โดนกระทืบได้แน่นอน
สุดแล้วไอ้เหี้ยแม่งแบ่งเขตกันอย่างงี้เลยแค่ข้ามถนนไปอ่ะคือถ้ามึงไม่ข้ามมาแม่งไม่ทำอะไรนะเว้ยแต่มึงข้ามไปนี่มึงเรียบร้อยคือแม่งแบบเหมือนอยู่เป็นเขตเลย
แม่งเหมือนกันทุกประเทศอ่ะผมว่านะเราอย่าไปแบ่งแยกมันแล้วแต่คน
ใช่เหมือนกันทุกประเทศแหละ คนแบบเดียวกัน
คนดีก็มีใช่
แว้นมีทุกประเทศครับแค่ว่าบ้านเขาไม่ฮิตมอเตอร์ไซค์
มึงใช้อะไร
เฮ้ยแต่ผมอยากให้เห็นแวนที่นี่มากเลยนะ
เฮ้ยเขามีมอแวน ไอ้ยังไม่โคตรเท่
แม่งโคตรเจ๋งอ่ะ
กูเห็นอยู่ที่นอร์ทฟิลลี่
มันเป็น
รถสี่ล้อ
มายก
รถสี่ล้อมันยกล้อได้นะนั่นน่ะแม่ง
ไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์สี่ล้อยกล้อ
ได้
ไม่สนใจรถข้างล่างแม่งหันมามองรถยนต์อ่ะข้างหลังมันอ่ะ
แม่ง burn ยางใส่
burn ยางใส่อ่ะแม่งไม่สนใจเลยเว้ย
ก็คือแว้นอยู่วันยังข้ามไงมันแค่ว่า
มันเหมือนกันอย่างนั้น
เปลี่ยนรูปแบบแค่นั้นเอง
ของที่นั่นมันมีอะไรฮิตวัตถุที่นั่นมันอะไรฮิตวัตถุบ้านเราคือมอเตอร์ไซค์วัตถุที่นี่คือรถยนต์แม่งถูกกว่ามอเตอร์ไซค์งั้นวันนี้เราก็จบกันแค่นี้นะสำหรับ
เหี้ยเอ้ย
โอเค
การทัวร์โรงเรียนเคยโหดที่สุดในอเมริกา ซูซูรันแห่งอเมริกาสตรอเบอรี่
เฮียผมเกลียดพี่มากอ่ะโหที่สุดในอเมริกาสตรอเบอรี
สตรอเบอรี่ สต่รอเบอรี่
นี่ก็คือราชาขาสั้นของอเมริกานะครับผม
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นมีใครเขาใส่ขาสั้นเลย
หนึ่งใน
เหี้ยมันหนาว
ไม่ไงพูดเหมือน
มันหนาว
ที่ประเทศไทย
โอเควันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คราวหน้า
โอเคสวัสดีครับเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมครับฝากกด
ผม
Subscribe ช่อง rubsarb Channel เราไม่ได้พูดมาหลายคลิปแล้วกด
ตัดตะไคร้
Subscribe แล้วก็ถ้าใครชอบรายการเราก็อย่าแชร์นะฮะ
เอ้าเฮีย
ไม่ต้องแชร์
ทำไมอ่ะ
ของดีเก็บไว้ดูเองเก็บไว้ดูคนเดียว
อ้าว งั้นพี่ไม่ต้องโพสต์ลงเลยดูกัน3 คน 4 คนเนี่ยคลิปนี้ไม่ลงนะครับผมคลิป
คนที่
คลิปนี้ไม่ลง
นี้ไม่ลง
ล
เหรอห้ามแชร์ให้เพื่อนรู้พอเพื่อนรู้เพื่อนจะไปบอกพ่อพอ
ง
พ่อ
พ่อรู้จะไปบอกแม่แม่รู้จะไปบอกยายแม่งรู้ทั้งตระกูลไม่ได้ต้องเก็บ
บอกแม่
ไม่ได้เก็บไว้ดูคนเดียวเอาเฉพาะคนที่กด
ไว้คนเดียว
Subscribe ไง
โอเค
ไปดูพอ Subscribe แล้วมันขึ้นมาปุ๊บก็ไปดูคนเดียว
โอเค
อ๋อ
เก็บไว้ดูคนเดียวไม่ต้องแชร์
แล้วแต่พี่เลยแล้วแต่พี่
ที่พี่สบายใจเลย
เอาที่พี่สบายใจ
ก็วันนี้ก็สวัสดีครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี 3-4 รอบ
สวัสดียัง ไทย
ถามพี่เม้งพี่เม้งเคยลองสาวดำยัง
มา
ฮะ
เคยลองสาวผิวสียัง
มันพูดออกกล้องไม่ได้หรอกอย่างนั้นอ่ะ
เออ
เดี๋ยว
เนี่ยพี่อินแม่งตลอดเลย
เม้งต้องเคยลองแล้ว
ผมไม่กล้าพูดที่อะไรออกกล้องแล้วพี่บอกว่ามึงพูดไปเถอะเดี๋ยวกูตัดออกแม่งอยู่ในตลอด
เดี๋ยวกูตัดออก